สวัสดีค่ะ รายการเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะคะ วันนี้จะมาย้ายมะละกอค่ะ มะละกอนี่เขาเกิดเองอะ มีสามต้น เดี๋ยวจะย้ายต้นหนึ่งก่อนนะคะ ย้ายเพื่อไปปลูกตรงนู้นค่ะ เพราะว่ามันจะเบียดกันเกินไป พอเขาโตเดี๋ยวมันจะผลผลิตจะไม่ดี ก็ต้องลองอะค่ะ แบบว่าไม่เป็นไรคือยังมีต้น ยังจะเหลืออีกต้นหนึ่งไว้ ถ้าเผื่อเขาไม่รอดหรือยังไงอะ คือจะถอนเลยนะคะ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าต้นเขาก็โตมากแล้วอะค่ะ ถอนเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้รากแก้ว ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต้นนี้ รอดูว่า รอติดตามผลว่าจะติดไหม เพราะว่าต้นเขาใหญ่เกินไปตอนที่ย้ายอะค่ะ แต่ตอนนี้ต้นนี้ก็ย้ายมาตอนโตเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นนี้ก็ย้ายมาตอนที่โตพอสมควรเหมือนกันค่ะ ก็ติดอยู่ เป็นมะละกอซึ่งเกิดเองนะคะ เกิดเองแต่ย้ายมาปลูกแบบให้เขาแบบห่างๆกันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบส่วนใหญ่เป็นมะละกอที่เกิดเองอะค่ะ รอดูว่าจะมีลูกหรือเปล่า <laughs> ต้องลองค่ะ เพราะว่าเป็นเกษตรมือใหม่นะคะ เสียดายค่ะ ถ้าเผื่อจะทิ้งไปก็เสียดายอะค่ะ ก็เลยลองลองดู แค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กด เอ่อ ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ